ครับพระอาจารย์นี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากนพคห้าสี่ครับ ท่านได้เมตตานี่ก็เป็นเที่ยวที่สองแล้วครับ เที่ยวที่สองแล้วครับ ดีใจมากๆเลยครับ ก็ขอขอบคุณแทนชาวบ้านเนาะ ขอขอบคุณแทนชาวบ้านท่านเมตตาเราอันนี้เที่ยวที่สองแล้วครับเนี่ยก็มาช่วยกันทำความสะอาดในวัด กำจัดฝุ่นครับกำจัดฝุ่นขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับ คนที่ได้มาช่วย อำนวยความสะดวกครับ
หมายความว่าจิตใจของคนเราถ้าคิดชั่วจิตใจมันเห็นผิด อยู่แล้วเวลาพูด
รถน้ำที่จะมาทำความสะอาดเนาะ มาทำความสะอาดให้กับ บริเวณวัดต่างๆนะครับ ก็รับการสนับสนุนจากนพห้าสี่นะครับ ที่ทุกท่านเห็นนะครับ
ร้ายบุคคลไม่พุทธ
ตอนนี้ก็มาเที่ยวที่สองเนาะ เที่ยวที่สองแล้วครับที่ทางเจ้าหน้าที่ท่านได้ อนุเคราะห์ว่ากันอย่างนั้นเนาะได้ช่วยเหลือ นะครับ
ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ครับในบุญใหญ่ งานใหญ่ ในครั้งนี้ก็คือบุญอัญเชิญพระพุทธ มหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทอง เข้าประดิษฐานภายในอุโบสถ ในโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองซึ่งโบสถ์หลังนี้ก็เป็น สิ่งอะไรที่ปาฏิหาริย์มากครับ เราสร้าง ถ้าพูดจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะถึงสองปี นี่ก็คือบารมีของพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร ผมเองในฐานะที่ ได้ริเริ่มสร้างโบสถ์หลังนี้ก็ขอ กราบขอบคุณพระอาจารย์ท่านมหามงคลแทนชาวบ้านศรีสมบูรณ์แสงทองทั้งสองหมู่บ้านด้วยครับ สาธุสาธุครับพระอาจารย์
ขอบารมีหลวงพ่อพุทธ มหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล สำเร็จได้คลายทุกปัญหา พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา ทุกกายทุกใจใครมาขอพรได้ดังใจต้องการชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดี มีอยู่ทั่วถิ่นพระเกจิดังโบสถ์วัดวิหาร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านวัดศรีสมบูรณ์แสงทองล้ำค่า
พักเที่ยงครับพระอาจารย์พักเที่ยง
มหามงคล
ครับ
พระพุทธ
ไปหามะพร้าวกันมาเหนื่อยไปหาขึ้นมะพร้าว
มหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองงามล้น
ไปหากล้วยมา ตอนนี้ก็เติมพลังก่อนครับ
หากใครได้มาบู
ภาพสวยงามมากครับ
ชา
รายงานทุกขั้นตอน
เหมือนได้ร่วมบุญทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนาให้ศาสนาเจริญมั่นคง ขอบารมี